สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบุ้งอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเศรษฐศาสตร์เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ตอนที่แล้วยังจำกันได้ไหมเอ่ย คราวที่แล้วบุ้งพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะคะ ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านของครอบครัวนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ของครอบครัวไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยค่ะ แต่ว่าอย่างหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง ครอบครัวก็ยังเป็นส่วนสำคัญของสังคมอยู่เสมอนั่นเองนะคะ สังคมจะดีได้ต้องเริ่มจากครอบครัวที่เข้มแข็งซะก่อนนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าวันนี้จะมีผลการทดลองหรือว่างานวิจัยอะไรบ้างนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับความสุขได้อย่างไร คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะ ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญพร้อมแล้วไม่รอช้าไปกันเลยค่ะ พร้อมๆกันตอนนี้เลยไปเลย
พี่เจี๊ยบพอดีว่าเอ่อครอบครัวค่ะได้ทราบมาว่าครอบครัวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากที่จะกำหนดความสุขของคน
ครับ อืม ครับ อืม
นะคะอยากรู้ว่าแล้วตอนนี้สถานการณ์ของครอบครัวไทยเราเป็นยังไงบ้างคะพี่เจี๊ยบ
อืม ครับเอ่อเอาตามที่เอ่อพี่ เคยเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้วปัจจุบันเนี่ยก็มีครอบครัวเป็นของตนเองนะครับ
ค่ะ อืม
คือพี่มองว่าเอ่อณปัจจุบันเนี่ยสังคมมีการดำเนินชีวิตแล้วก็มันมีเอ่อสื่อเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นไอ้สื่อตรงเนี้ยมันก็มีทั้งส่วนดีแล้วก็ส่วนไม่ดีเนาะ
อืม อืม
เอ่อส่วนที่ดีของมันก็คือเนี่ยมันทำให้เราทันโลกทันเหตุการณ์มากขึ้นแต่พี่ว่าส่วนที่เอ่อมันอาจจะไม่ดีก็คือมันจะลดทอนเวลาที่ทำให้ครอบครัว
ค่ะอ่า
พ่อแม่อยู่กับลูกน้อยลง
อืม
แล้วในปัจจุบันเนี้ยด้วยสังคมที่มันเร่งรีบเนาะ
อืม
มันทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยต้องทำงานหนักพอทำงานหนักแล้วเนี่ยลูกเนี่ยจากสมัยก่อนที่มีปู่ย่าตายายช่วยเลี้ยง
ค่ะ อ่า
นะครับเขาก็ไปฝากเนอร์เซอรี่บ้างอะไรบ้างตั้งแต่เด็กอายุยังยังยังน้อยๆ
ค่ะ
บางทีเนี่ยก็เคยเห็นว่าเขามีการสอน สอนลูกเนี่ยด้วยการใช้สื่อเทคโนโลยีประมาณเนี้ยครับ
แสดงว่าคล้ายๆกับพี่นี่เริ่มที่จะมีวิธีการที่จะจัดการและก็วางแผน
อืม อืมครับ
การใช้ชีวิตในครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วมีส่วนไหนที่พี่วางแผนแบบแบบ
อืม
ดูแบบ นอกจากพี่ๆว่าเรียกมาคุยกันตกลงแล้วพี่มีวางแผนอะไรแบบระยะยาวให้กับลูกเพื่อสร้างความสุขแบบให้กับลูกได้อย่างแบบถาวรคงทนอะไรมั่งไหมคะพี่
อืม อ๋อ อ๋อก็คงเป็นในเรื่องเอ่อคือเราตั้งเป้าหมายไว้คุยกับ
อืมตั้งเป้าหมาย
ภรรยาไว้ว่าเราอยากให้ลูกเราเนี่ยเอ่อโตไปแล้วเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในสังคมเขาอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขไม่เป็นภาระให้กับสังคม
อืม อืม อ่า ค่ะ
แต่เขาจะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเนี่ยพ่อแม่เนี่ยก็คงไปบังคับเขาไม่ได้เพราะมันเป็นชีวิตของเขา
ค่ะ ค่ะ
พี่กับอ่าภรรยาก็ต้องใช้วิธีว่าเราเนี่ยส่งเสริมการเรียนรู้เขาที่มันหลากหลาย
อืม ค่ะ
เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ว่าอะไรเนี่ยที่เขาชอบมากที่สุด
อ๋อ อืม ค่ะ
โดยเราเนี่ยก็เป็นคนให้ข้อมูลเขาเช่นเรารับรู้ข้อมูลว่ามันมีเข้าค่ายวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะ ค่ะอ่าอ่า
มีประกวดวาดรูปนะเราก็เอาสิ่งที่เรา
ค่ะ
เราได้ข้อมูลนะครับมาให้เขาแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจของเขา
อืม อืม
ว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบ แล้วเมื่อเราเห็นเขาสนใจเรียนรู้ตรงไหนเนี่ยเราก็อย่าไปขัดเขา
อืม
เพียงแต่ว่าเราต้องให้เขาแบ่งเวลาให้มันให้เป็นแค่นั้นเองคือแบ่งเวลาให้เป็นว่าเรื่องเรียนนะแล้วก็เรื่องสิ่งที่เขาชอบเรื่องงานอดิเรกอันเนี้ยพี่ว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญเนาะเรื่องการแบ่งเวลาแล้วมันก็ทำให้เขา
ค่ะ ค่ะ อืม
ฝึกที่จะรับผิดชอบตัวเอง นะครับ
มันก็คล้ายๆหลักการทางเศรษฐศาสตร์มากๆเลยว่า
อ๋อ
ด้วยเวลาที่เรามีจำกัดอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยพี่ก็สอนให้ลูกนะคะ
ใช่ใช่ อืม
ที่จะแบ่งเวลาให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้ชีวิตของเขาในช่วงเวลานั้นๆแล้วก็อย่างหนึ่งคือครอบครัวพี่ก็ให้มีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกันใช่ไหมคะ
อืม ครับ ใช่ ใช่
อืม พี่กับภรรยานี้ก็ต้องจัดสรรเวลา ให้กับลูกพี่มีพี่มีการแบ่งการจัดสรรเวลาในครอบครัวยังไงคะเนี่ยอืม
อ๋อเรื่องเรื่องเวลานะพี่ว่าจิ๊บก็คงรู้สึกเหมือนกันว่าเวลาที่เราอยู่กับสิ่งที่เรารัก
ค่ะ ค่ะ
ได้ทำสิ่งที่เรารัก เรามีความสุขเนาะอย่างเช่นพี่ชอบดูหนัง
อืม ค่ะ ค่ะ
ชอบอ่านหนังสือชอบเที่ยวเนี่ยเออเรามีความสุขนะ
เออ
เช่นเดียวกันเราอยู่กับครอบครัวแล้วเราก็มีความสุขเพราะอะไรเพราะเรารักครอบครัวเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
พอเรารักครอบครัวเราเราก็อยากรักษาอ่าความสุขเนี้ยไว้นานๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็คือให้ความสำคัญกับมัน
อืมให้ความสำคัญ
พอเราให้ความสำคัญกับมันที่หนึ่งใช่ไหมครับเราก็ต้องแบ่งเวลากับมันเหมือนกับ
ค่ะ
พี่ได้ยินบ่อยอ่ะบางคนที่บอกว่าไม่มีเวลาทำอันนั้นไม่มีเวลาทำอันนี้
ค่ะ
พี่ก็นึกในใจว่าสิ่งที่เขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาคือเขาไม่ให้ความสำคัญกับมัน
อืมนี่ keyword สำคัญเลยนะ
ถ้าเราให้ความสำคัญอะไรกับมันเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมีเวลาให้มัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าเรื่องบางเรื่องมันจะบางคนอาจคิดว่าเล็กๆน้อยๆแต่เราคิดว่ามัน ไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยครับมันเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าพี่ก็เชื่อว่าไอ้สิ่งที่เราสอนเขาที่ดีที่สุดก็คือเราเราทำให้เขาเห็น
อืม ค่ะอืม
เนาะ
ค่ะ
อ่า
อืม
ประมาณนี้ครับ
อืม
เรื่องการจัดสรรเวลาเนาะเป็นเป็นเป็นสิ่งจำเป็น แล้วก็อันหนึงที่พี่ด้วยความที่เราทำงานกับเด็กเยาวชนเนี่ย
เออเออ
เราเห็นปัญหาเด็กเยาวชนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ซึ่งปัญหาเด็กเยาวชนเนี่ยที่สำคัญอันหนึงก็คือสำคัญมากเลย มันก็มาจากครอบครัวนี่แหละ
เออเป็น
เพราะนั้นเราจะไปแก้มันไม่ได้อะพอมันปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเราต้องรู้จักในเรื่องการป้องกัน
keyword เลยใช่ไหม ค่ะ
นะครับเพราะว่าครอบครัวเนี่ยมันเป็นได้ทั้งปัจจัยป้องกันแล้วก็ปัจจัยเสี่ยง
อืม อืม อืม
แต่เราจะทำยังไงให้มันเป็นปัจจัยป้องกัน
ค่ะ
แล้วมันเป็นปัจจัยป้องกันที่มันจะติดตัวเด็กไปตลอดเมื่อเด็กไปอยู่ใน
อืม
ในสังคมไม่ว่าสังคมไหนถ้าเขาได้รับภูมิคุ้มกันจากครอบครัวเขารู้ว่ามีครอบครัวนะ
ค่ะ อา ค่ะ
ที่ที่เขารัก
ค่ะอืม
นะครับอันนี้เป็นเป็น เป็นเป็นสิ่งสำคัญ อีกอันหนึ่งที่พี่คิดว่าครอบครัวสำคัญเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าหน้าที่การงานเนี่ยโอ้มันสำคัญมากเลย
อืมอืมค่ะ
ยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าเงินทองแต่พี่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้สิ่งพวกนี้ครับ
ค่ะ
พอสุดท้ายแล้วเราออกจากงานเราเกษียณอายุเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่มีละ
ใช่ค่ะ
ไอ้พวกเนี้ยแต่สิ่งที่จะอยู่กับเราก็คือครอบครัวเนี่ยครับ
<chuckles> คือครอบครัวของเราอ
ต่อให้บางคนืประสบความสำเร็จเนาะในหน้าที่การงานแต่กลับมาบ้านเนี่ยครอบครัวมันมันไม่โอเคอะ
ม ไม่มีเหลือ ค่ะ
นะครับพี่ก็เลยคิดว่า เราให้ความสำคัญกับอะไร เราก็ต้องจัดสรรเวลาตรงนั้นให้ได้และสิ่งสำคัญอย่างที่บอกคือพ่อแม่นี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นต้นแบบที่ดีที่สุดให้กับลูก
อืม อืม
ครับ
โหวันนี้ได้ความรู้จากพี่เยอะมากเลยคือเรื่องคือเราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นๆนั่นคือเรื่องครอบครัวซึ่งก็มาถามไม่ผิดคนนะคะ
<chuckles> ใช่ใช่ ใช่ อืมครับ
ที่มาถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านครอบครัวอย่างพี่ก็ขอบพระคุณพี่เจี๊ยบมากนะคะที่สละเวลาค่ะ
ครับ ครับครับ ครับขอบใจจิ๊บมากสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะคงจะเห็นกันแล้วนะคะว่า ครอบครัวกับเศรษฐศาสตร์มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะ เพราะครอบครัวคือหน่วยเศรษฐกิจเล็กๆ ที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมนั่นเองค่ะ การดูแลครอบครัวจึงต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของเวลา แล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าครอบครัวของเราจะไปในทิศทางแบบไหน หรือจะเป็นแบบไหนตามที่เราได้วางไว้ และอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญนะคะสำหรับครอบครัวนั่นก็คือรายได้ เพราะว่ารายได้เนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดการตัดสินใจนะคะ แล้วก็การดำเนินชีวิตของคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่า คนที่มีเงินเยอะๆหรือคนที่มีความร่ำรวยนั้น ความสุขจะมากตามจำนวนเงินนั้นไปด้วยหรือเปล่า ตอนต่อไปได้รู้คำตอบนี้กันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เศรษฐศาสตร์เพื่อการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนั้น ก็คงจะหมดเวลาลงแล้วสำหรับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์กันบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้บุ้งต้องนำตอนสำคัญตอนพิเศษตอนนี้จากลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ